สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็มีโอกาสได้จองคันนะครับสายเก็บตกกระพง บ่อชาววังที่เชียงใหม่ครับ บ่อนี้ยังไม่เคยมาเลยครับ ก็ไม่รู้ว่า จะกัด เหยื่อตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ ก็ค่าคันหกร้อยบาทนะครับสายเก็บตกปลาเหลือประมาณร้อยกว่าตัวครับ ก็เดี๋ยวไป ลุ้นเอาหน้างานว่าวันนี้จะจะเละเทะหรือว่าจะรอดนะครับขอแค่รอดก็พอครับ ก็ยังไม่เคยมานะฮะ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ บ่อสวยมากครับ คนเริ่มมากันแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเดินมาเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวจะเริ่มตกพร้อมกันแปดโมงนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันฮะ ยังไม่เคยมาเลยบ่อนี้ ไม่รู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
สาม สอง หนึ่งตกได้เลยครับ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ขอความเคารพกรุณานะครับนักตกปลานะครับสวมป้ายก่อนตกทุกครั้งนะครับขอความกรุณาทุกท่านนะครับสวมป้ายก่อนตกด้วยนะครับ กรณีเปลี่ยนผู้ตกนะครับ ขอความกรุณาสลับป้ายด้วยนะครับขอบคุณครับ
หนึ่งแต้มครับไม่ได้ถ่ายไว้ฮะ มันหนึ่งแต้มแล้ว ปลาจานปลาจาน กัดกลางบ่อนะตัวเนาะ กัดกลางบ่อ โดนก่อน ตีแต่คนนะครับ
สองตัวแล้วครับ
ครับ
โอ้โห แฮกไหนอะ
ตัวแรกกระดุกนะตัวสองนี่กอมาจ้าๆนะครับ เอานะซื่อวะ กระดุกมันตั้งแต่เจ้ามาเอา
หัวแล้วใดครับ
สามห้าครับ จะว่าติดมันกับติดพื้นนะมันมันก็ลงมาถึงเนี่ยนะเนาะเอากอมา
หลบไปครับ ได้ได้แล้วก็หลบไปครับ มุมผม
ท้ายบอดีด่ะ สองตัวครับ
ซีแมน
ปักซีเมน ปักนิ่มอ่ะ
ต้องสั่งจากญี่ปุ่นนะ แต่ที่นี้ขายตัวสามร้อย
ผมกดเอาแป๊บนึง
กดเก่งเหมือนกดตังของไหม
จะทำไม่เป็นนะ
โอ้ซ้ายนะครับซ้ายนะครับซ้ายเนอะ ซ้ายเนอะซ้ายเนอะ <laughs> โอเคขอบคุณครับพี่ ครับ ปักซีเมนต์ อ่า อ่าไปยังซีเมนต์ แต้มสามครับแต้มสองไม่ได้ถ่าย เดือดหน่อยนะครับ เปลี่ยนปักเปลี่ยนปัก
ใช่ผมชอบแบบป่า มันปลาจริงๆกัดง่ายๆมันตกไม่เป็นนะพี่ต้องปลาเกี่ยวนิดๆอ่ะ อืม
เป็นปัก
สามเก้ารอบแล้วนะ
ครับ นำไปเลยพี่
เดินตาม
โดนแล้ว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  เอ๊ะ โอ้ย เห็นแล้วพี่เนี่ย โอ้ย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 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ เอ็มซี ปักครับครับปัก ปักครับ สีชมพู โอ้ ครับเฮ้ย <laughs> ง่ายเลย โอ้ยหมดแล้วพี่เนาะ
ผมลืมบอกน้ำเปล่ามีในถังอยู่
ฮะ
มีในถัง
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ครับ
ครับพี่ ครับ ขอบคุณครับ เติมพลังแล้วครับ เดี๋ยวตามหาตัวกันต่อครับ ครึ่งวันสี่แต้ม ไม่รู้จะได้เพิ่มอีกไหมครับ ป๋าไปทำตัวใดครับไอ้ตัว
แปดสิบถึงร้อย
อ๋อ
ทอดสมุนไพรลำหนึ่ง
อืม ลองก้อยสักกำ กัดแล้วตัวที่ห้า ซีแมน ก็วันนี้ห้าแต้มนะครับ เดี๋ยวเรา เลือกสักสองตัวครับ เอาไปทำกับข้าว เขามีให้ทำเมนูด้วยนะครับ เมนูละ ละหนึ่งร้อยนะครับ มีเมนูให้เลือกเหรอครับ
ผมมีต้มกับนึ่งอ่ะเจ้า
โอ้ทอดผมมีครับ
เอาทอด
<laughs>
มีทอดก็เป็นทอดน้ำปลาทอดกระเทียมพริกเกลือสมุนไพร
อ๋อ อ๋อทอดสมุนไพรกันนะครับ
หมดเลยกับค่ะหรือว่า
เอาสองตัวก็ได้ครับ เอามาเลือกเลย เหลือกลับบ้านสามตัว ไม่ทำกับข้าวครับ หาลายตัวเลยกลับแล้วครับ ต้องไปดูตัวน้อยกันสวัสดีครับตัวครับสวัสดีครับ
ได้ป่าปิ๊กบ้างครับ
ครับ <laughs> ไปไหนก่อนเนอะโบเนอร์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม เจอกันเจอกัน ห้าตัวครับ ก็ จบไปแล้วครับที่วันนี้ ยอดปลาทั้งหมดได้ห้าตัวนะครับ ได้จากปลายางแล้วก็ได้จาก ปักตัวหนึ่ง เป็นริวกินะครับตัวเล็ก ก็ได้แต่ช่วงเช้าครับบ่าย ช่วงหลังบ่ายไม่ได้เลยฮะ ปลาค่อนข้างจะ เคี่ยวครับช่วงบ่ายแต่ก็ยังขึ้นเรื่อยๆครับมีมีคนได้ แต่เราตามตัวไม่เจอฮะ ก็พอแล้วครับแค่นี้ได้กับข้าวไปฝาก ที่บ้านแล้วฮะ ทำกับข้าวสองตัว ไว้ทริปหน้ามาใหม่ครับ มีโอกาสยังไงก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาลงให้ดูกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ